แล้วก็แสบร้าวตามเหมือนเหมือนไม่ใช่ปวดปวดกล้ามเนื้อธรรมดาแต่เป็นปวดเหมือนปวดแสบเหมือนปวดเข้าไปในกระดูก
ค่ะ อ๋อ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เห็นบอกว่าเมื่อก่อนแบบงอเข่าไม่ได้ด้วย
ใช่ครับมันตึงครับ
ค่ะ อ๋อ มันตึงนะคะค่ะเป็นมานานหรือยังเอ่ย
ตึงตึงมาก ประมาณปีหกศูนย์ครับ
ปี หกศูนย์ ก็เป็นมานานเนาะค่ะแล้วได้ไป
ใช่ครับ
เอ่อ รักษาแบบทางเลือกตัวอื่นมาบ้างไหมคะ
ไม่ครับคือคือด้วยด้วยด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรนะครับ
ไม่เนาะ อ๋อค่ะ
ก็เลยไม่ไม่ลองแต่
แล้วคุณพี่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนทางช่องทางไหนคะ
ทางดูทาง ยูทูบ ครับ
ยูทูบเนาะ ก็ทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ดีบูนเพื่อฟื้นฟูเรื่องกระดูกคะ
อ่ามันจะให้ใครช่วยดีก็ไม่มีใครช่วยได้แล้ว
แล้วเห็นเขาทานดีก็เลยเปิดใจลองทานเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานอะค่ะ คุณพี่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงคะ
ผมทานไปรู้สึกจากกล่องหนึ่งกล่องที่สองประมาณสักหนึ่งซองมั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
ซองซองหนึ่งซองที่สอง
ค่ะ
รู้สึกอาการที่มันขัดขัดแล้วมันอาการตึงน่ะ
ค่ะ
มันมันมันผ่อนคลายมันไม่ตึงเลย
อ๋อค่ะ
คือปกติที่เคยโทษนะครับเข้าเข้าห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เป็นห้องน้ำธรรมดาเนี่ยนั่งขาเดียวครับประมาณสักปีกว่า
อ๋อ อ๋อ นั่งขาเดียวนะคะ
ยืนใช่ครับ
อ๋อ เรียกได้ว่าทรมานมาก
แล้วทุกวันนี้ก็ใช้ได้สองขาแต่แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่กล้าลงเต็มที่แต่ก็รู้สึกดีขึ้น
ๆอ๋อ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ
ครับ
ทานเพียงแค่ไปแค่
ใช่ครับ
หนึ่ง กล่องกับอีกซองกว่า
ใช่
ๆ นะคะ ก็ผลลัพธ์ชัดเจนมาก ๆ เมื่อก่อนเคยปวดเสียว ตอนนี้หายปวดแล้ว เส้นที่เคยตึงนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เส้นที่เคยตึงไม่ตึงแล้วครับ
ไม่ตึงแล้ว สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเดินได้
เดินได้ปกติก็เดินได้เดินได้แต่แต่ไม่คล่องโดยเอาไอ้ในเนี่ยดีบูนเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกจะคล่องกว่าเดิมแล้วก็เบาที่เคยตึงก็ไม่ตึงครับ
อ๋อ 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 ค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ ก็ถ้าบุ๊กถามความประทับใจอะค่ะว่า ตอนนี้นะคะพี่สมภารประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจนะครับว่าที่ทานมาแล้วคือมันใช้ได้จริงแล้วก็หายจริงครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็ ก็การันตีจากผู้ใช้จริงเลยเนาะค่ะ
ครับปกติผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอก <laughs> เพราะว่ามันมันเยอะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้
อ๋อ แต่ตอนนี้มั่นใจมากเลยเนาะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก
ใช่ครับ
สิบ คะแนน พี่สมภารให้เท่าไรคะ
ก็เกินสิบเลยครับ
โอ้โฮ มี สิบ ให้เกินสิบ
ครับ